สวัสดีตอนเช้าครับ เอฟ ซี ทุกคน เช้านี้ลุงหนวดพามาหาชมดอกไม้หลากหลายนานาพันธุ์กัน เช่นดอกนี้คือดอกโพรเทียครับ โพรเทีย ออกออกดอกหลงฤดู ปกติเขาจะออกดอกช่วงหน้าหนาว ช่วงหน้าฤดูสปริงครับ แต่นี้ช่วงหน้าร้อนปลายปลายหน้าร้อน เพราะว่าพันธุ์นี้เป็นพันธุ์ที่ออกดอกง่ายครับ ออกดอกง่ายนั่นเอง ปลูกปลูกง่าย ออกดอกง่ายครับ ถ้าแดดสว่างทั้งวันนะ พันธุ์ไซเวียครับ พันธุ์ไซเวียนะพันธุ์นี้ที่พันธุ์ไซเวีย เราลงยังไม่ถึงปีเลย ออกดอกแล้ว นี่สวนนี้คือสวน สวนของโพรเทียแล้วก็แบงเซียครับ ดอกไม้อ่าพันธุ์ของออสเตรเลียครับพันธุ์นี้สวนนี้ แต่ตอนนี้ลุงเอาดอกรักเร่ขึ้นปกคลุมข้างหน้าไว้ก่อน เพราะช่วงนี้มันคือช่วงหน้า ปลายหน้าร้อนช่วงหน้าร้อนเขาก็เราก็ออกดอกเอ่อปลูกผสมผสานกันไปได้ครับ ตอนนี้นี่ผสมผสานกันไป ดอกรักเร่ครับ พันธุ์ทั่วไปพันธุ์นี้ เห็นทั่วไปอุ้ยลุงลงพันธุ์นี้ดิหักลงตามพื้นก็มี <laughs> พันธุ์นี้สวยลุงเอาซื้อซื้อมาปลูก ยังไม่ถึงปีเลยครับขึ้นมาสวยงามเลยพันธุ์นี้สวยงามสีก็สวยด้วยพันธุ์นี้ก็สวยพันธุ์นี้ก็สวยพันธุ์นี้รักรักเร่ไปทีนี้เรามาดูไฮไลท์ของเราคือดอกทานตะวันพันธุ์นี้นั่นเองครับ พันตะวันทานตะวันพันธุ์นี้พันขนหมีนะทุกคนขนหมี พันขนหมี ดอกใหญ่ดอกเล็ก ผสมกันไป ที่เมืองไทยมีไหมทุกคนรู้รู้หรือเปล่าว่าที่เมืองไทยเขาเขาปลูกกันหรือเปล่าก็ไม่รู้นะพันธุ์นี้ ขนหมีเราเราปลูกเมล็ดเหมือนกันคล้ายๆกันเลย ทั้งเมล็ดทั้งอะไรคล้ายกันกับทานตะวันทั่วไป แต่ดอกเขาจะปกติจะแปลกไปหน่อยหนึ่งดูสิดอกใหญ่มากเลย teddy bear ครับ teddy bear sunflower teddy bear นะ teddy bear ขนตุ๊กตาหมีนั่นเอง สีสวยงามลุงชอบปลูก ในปีกลายนี่ขึ้นเต็มเลยปีกลายนี้ ปีนี้ก็ขึ้นเยอะอยู่เหมือนกัน ดูดอกของเขาดิ โอ้ย ดอกใหญ่กว่าหน้าคนอีก <laughs> ครับ ดอกใหญ่มากครับ ดูมือลุงดิ เมล็ดก็ลุงก็สะสมเมล็ดไว้ปีกลายนี้เอาลุงเอาเมล็ด ตากแดดแห้งครับ เอาขายในในกลุ่มใน Facebook นะขายดีมากเลยปีกลายนี้ ลุงเล่นเอาขายแบบ สิบห้าถึงสามสิบเมล็ด ต่อ สี่ห้าดอล ประมาณร้อยกว่าบาทเนี่ยขายดี เสียดายลุงส่งออกนอกประเทศไม่ได้ครับนอกประเทศออกส่งไปเมืองไทยส่งนอกประเทศนี้ลุงก็ยังไม่ทราบเหมือนกันว่าเขาจะ ให้ส่งหรือเปล่าส่งผ่านอะไรหรือเปล่ายังลุงไม่ไม่ยังไม่เข้าไปเรียนรู้ดู เนาะ ไปที่นี่เราเราก็แค่เอาความสวยงามมาแบ่งปันกันชมกันก่อนเนาะว่าเป็นยังไงนี่ครับ พันธุ์ขนหมีครับ ชอบปลูก สวยงามดี พันธุ์ปกติทั่วไปนั้น ร่วงโรยไปแล้วกำลังร่วงโรยไปแล้ว ไอ้พันธุ์ขนหมีนี่เขาจะขึ้นมาแทนที่ครับ แทนที่ ไปมาดูส่วนนี้ดิ ชอบต้นนี้ นี่ดอกเล็กๆครับ ขึ้นมาข้างๆจกกระจิกขึ้นมาแล้วก็ขึ้นมาเรื่อยๆแล้วก็ ถึงชั้นบนก็เป็นดอกใหญ่ดูสิ ผึ้งนี่ชอบไปแหละผึ้ง ตัดใส่ใจกันก็เหมาะเจาะดีแต่ต้องเป็นวันที่ไม่ร้อนมากนะถ้าร้อนมากเกินไปก็ไม่ไหวครับเขาอยู่ไม่ไม่นานเขาก็ตาย อากาศเย็นๆหน่อยอยู่ได้เป็นอาทิตย์เลยแหละ สวยงาม นุ่มแบบเหมือนขนหมีเลยขนหมีอย่างอย่างว่าเนาะเรียกชื่อว่าขนหมี ครับ กำลังเต็มที่แล้วตอนนี้ กำลังเต็มที่ ทุกคนดูดอกนี้ดิ จับไปก็ระวังเด้อตัวผึ้งหน่อยกลัวตัวผึ้ง เนี่ยทั้งหนักดอกก็หนัก โอ้สะออนดอก ดอกใหญ่ ก็เอาความสวยงามมาแบ่งปันกันชมครับไม่มีอะไรมาก เนาะ อยากขายอยู่ครับ เอฟ ซี ทุกคนอยากขายอยู่เหมือนกันแต่เราเราส่งออกนอก ประเทศ ไม่ค่อยได้เนาะเรายังไม่เรียนรู้เรื่องเรื่องส่งของออกนอกประเทศพวกพันธุ์พืชพวกอะไรอย่างเงี้ยก็กลัวอยู่เหมือนกันว่า ผิดกฎหมายหรือเปล่า ก็ดูข้อเชี่ยวความสวยงามก่อนเนาะทุกคน ก็ไม่มีอะไรครับนี่ ไร่ของลุงครับบ้านสวนของลุง ป่านนี้แดด แจ่มจ้ามากอากาศเขาว่าวันนี้จะจะสามสิบ หก สามเจ็ดองศาครับในเมืองแต่เราอยู่บ้านนอกเราก็อยู่ประมาณสามเอ็ดองศาวันนี้ แดดแจ่มจ้าเลย เมื่อปลายฤดูร้อนครับไม่มีอะไร ไป ไว้เจอกันคลิปหน้าครับทุกคนไปมีอะไรฝากความดีมาฝากปันกันแบ่งปันกันชมครับ ไป สวัสดีครับทุกคน สวัสดีครับ